สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ และสำหรับคลิปนี้อ้อยก็มีสินเชื่อถูกกฎหมาย กู้ได้ทุกอาชีพที่สำคัญอนุมัติไว รู้ผลภายใน 5 นาที สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน สินเชื่อตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกอาชีพเลย ใครก็สามารถกู้ได้ที่สำคัญไม่เช็คเอกสารรายได้ สินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan สมัครง่ายไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน อยากผ่อนเท่าไหร่ก็สามารถชำระรายเดือนได้เลย รู้ผลอนุมัติไวไม่ต้องรอนาน สินเชื่อ Your Loan เป็นสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่สำคัญถ้าใครที่กู้ได้อนุมัติ 10,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 300 เป็นสินเชื่อเงินสด เบิกได้ทั้งจำนวน ถ้าสำหรับใครนะคะที่สนใจลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลย อ้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ที่กำลังต้องการกู้เงินจำนวน 10,000 ขึ้นไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียว และรู้ผลไวด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ผู้ที่สามารถกู้ได้ เพียงแค่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำทุกประเภท คุณสมบัติผู้กู้เป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นผู้ที่ต้องมีสัญชาติไทย อายุระหว่าง 20-65 ปี ไม่มีสินเชื่ออยู่ระหว่างการดำเนินการสมัคร เฉพาะสินเชื่อบุคคล Your Loan เท่านั้น ให้วงเงินกู้สูงสุด 5 เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน 2 ล้านบาท ที่สำคัญให้ผ่อนนานถึง 60 เดือน อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก ขั้นตอนสมัครก็ง่ายๆ เพียงแค่ 5 ขั้นตอน ที่สำคัญอนุมัติไวเร็วสุดภายใน 5 นาที 1 เลยเพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชัน SCB Easy แล้วกดสมัครเลยตรงที่สินเชื่อ Your Loan สำหรับใครที่ยังไม่มีขึ้นนะคะ ก็รอทางธนาคารเนี่ยเขาส่ง pop-up มาเชิญ แต่ปกติอ้อยเช็คแล้วนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะมีแจ้งอยู่แล้ว 2. ระบุวงเงินที่ต้องการกู้กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะคะ และเลือกวันที่ผ่อนชำระ โดยระบบจะคำนวณระยะเวลาผ่อนชำระมาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้กดขอสินเชื่อ 3. พอระบุแจ้งยอดอะไรเรียบร้อย ยอดสินเชื่อ อัตราการชำระระยะเวลาผ่อนชำระ วันที่ผ่อนชำระ หลังจากนั้นให้กดถัดไป 4. กรอกข้อมูลต่างๆ ที่หน้าแอปพลิเคชันเด้งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนข้อมูลส่วนตัวรายได้ หรือข้อมูลการประกอบอาชีพ และขั้นตอนที่ 5 กดยอมรับข้อตกลงนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆอ่านความยินยอมให้เรียบร้อยนะคะ และเราจะได้รหัส OTP หลังจากนั้นกรอกเสร็จก็เป็นอันเรียบร้อย รอ 5 นาทีนะคะสำหรับการอนุมัติวงเงินกู้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ